สวัสดีครับผมมาลองลำโพง Fostex นะครับผมเป็นรุ่น PM นะฮะ 0.4D นะครับนี่มีกล่องด้วยนะครับนี่นะฮะ เหมือนใหม่นะครับตัวนี้ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับของตัวลำโพงนะฮะ ก็จะมี volume อยู่แล้ว volume ซ้ายขวานะครับผมของแต่ละตัวนะแล้วก็ตอนนี้ใช้สายตัวแปลงเข้าไปนะครับเป็น RCA นะฮะ
歌
ข้างซ้ายก็ใส่ได้นะครับเป็น RCA นะฮะ
自古红颜多
เนี่ยนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ
泪落
เนี่ยนะฮะ
不停。
เดี๋ยวลอง RCA ข้างนู้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะฮะ นี่นะครับ ขออนุญาตเสียบนะฮะเนี่ยจะเสียบนะฮะ นี่นะครับเสียบ เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ นี่นะฮะ นี่ไฟเข้าแล้วนะครับ
爱
นี่เป็น RCA นะฮะ
重君不问曲项向，天下皆醉。
นี่นะฮะ โอเคครับผม
英雄花间
เสียงดีมากครับสวยมากครับผมขอบคุณมากครับ
歌剧人心。